ลมมันแรงครับไม่ไม่ค่อยถนัดลม
หลุมแรกหนูได้อีเกิลนะ ร้อยเจ็ดสิบห้าหลาตีลงไปเลย
เออไม่ตกน้ำก็ถือว่าน่าดีใจแล้วฮะ
ตกน้ำ
ไปไป
โอ้โห
มันเท่จริงไหมวะ
ตามเป้าไหมครับ ตามเป้าครับ
ตอนนี้ตามน้ำ ตามยังไม่ถึงก็ดี
โอ้สวย สวยครับพี่ครับไม่ไปไม่ไปกล้องละ เฮ้ย น้ำอีกไหมเนี่ย เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
สวยมาก
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่เชนสวยงามครับพี่
ได้ครับได้ครับ
หลายๆคนบอกว่าสนามนี้ค่อนข้างจะยาก